ตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับ Infinix ตัว เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ตัว MagCharge Cooler and Case คือตัวมือถือเนี่ยผมสั่งจาก Lazada และไอ้ MagCharge Cooler เนี่ยสั่งจาก Shopee คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันตั้งแต่แกะกล่องกันเลยนะครับว่าทั้งสองตัวนี้สั่งมาจาก Lazada แล้วก็ Shopee เป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวผมจะแกะของอ่ะมือถือก่อนนะอ่ะแกะมือถือก่อน Infinix GT 30 Pro รุ่นแรมแปดกิก รอมสองร้อยห้าสิบหกกิก เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โอ้โห นี่ บับเบิ้ลมาอย่างดี อ่า นี่มาแบบนี้เลยนะ เฮ้ย โอเคนะ แพ็คแบบนี้โอเคอยู่โอ้โห เป็นไง เฮ้ย กล่องสวยอยู่นะ อันนี้เครื่องวางจำหน่ายจริงนะทุกคน แล้วก็มาดูตัว MagCharge Cooler and Case แล้วก็เดี๋ยวเรามาไขปัญหากันนะครับว่าไอตัว MagCharge เนี่ยสามารถใช้กับรุ่นแรมแปดกิกได้ไหม อ่ะ อันนี้ โอ้โห นี่ตัว MagCharge นะครับ เป็นไง เฮ้ย นี่ตัววางจำหน่ายจริง อ่ะ เดี๋ยวแกะพลาสติกนี้ออกก่อน อันนี้ก็คือตัววางจำหน่ายจริง ก็มีคนถามผมมานะว่าถ้าเราซื้อรุ่นแรมสิบสองกิกเนี่ยเราจะได้ตัวนี้แถมใช่ไหม กับซื้อรุ่นแรมแปดกิกแล้วซื้อแยกอันไหนคุ้มกว่า เพราะว่าราคาต่างกันประมาณ สามพัน สมมุติว่าผมตีเป็นเจ็ดร้อยนะ อ่า อันนี้ตีเป็น แปดพัน ก็ แปดพันเจ็ดร้อย อันนั้น หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตีเป็น หมื่นหนึ่ง หนึ่งหมื่นหนึ่ง กับ แปดพันเจ็ดร้อย เนี่ย ยกเซตแบบเนี้ย อันไหนคุ้มกว่า เดี๋ยวค่อยว่ากัน Infinix อาร์ โอ วี Premier League สองพันยี่สิบห้า GT 30 Pro เอ พี แอล สองพันยี่สิบห้า Thailand Official Partner โอ้โห อย่างเท่ ตัวนี้ก็คือตัว แรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก นะครับ ในส่วนของตัวแรมเนี่ย ก็สามารถเปิดแรมเสริมได้อีก แปด กิก รวมเป็น สิบหก กิก ไม่รอช้าผมว่าแกะเลยดีกว่า อ่า แกะออกมา โอ้โห เป็นไง ดู นี่ ใครสาวก อาร์ โอ วี นี่คือต้องชอบอ่ะ โอ้โห กล่องมานี่คืออย่างสวยเลยนะ แล้วพอมาคู่กับ MagCharge Cooler นี่คือ แหม มันช่างแมทกันมาก Infinix GT 30 Pro Infinix เอ ไอ All Day Full เอฟ พี เอส System แล้วก็ จี ที Trigger แกะออกมา โอ้โห เป็นไง นี่ แกน Gaming Tour Outplay the Race อ่าจะมีเข็มจิ้มซิมนะครับ คู่มือการใช้งานแล้วก็ warranty และนี่ก็คือตัวเคสของเขา อันนี้คือเคสที่แถมมาจากในกล่องนะ อ่า เป็นแบบนี้ อ่า เดี๋ยวทดสอบลองใส่ดู มาดูที่ตัวเครื่อง อ่ะ ดึงตรงนี้ก็ได้นี่นะ อืม นี่ตัวเครื่องนะครับ สำหรับสีที่ผมสั่งมาก็คือ Shadow S นะครับ อ่า นี่ เฮ้ย เฮ้ย ใช้ได้เหมือนกันนะ คือผิวสัมผัสตรงเนี้ยมันไม่เงานะครับ มันออกด้านๆแล้วก็ดูลื่นๆ แล้วที่ขอบของโมดูลกล้องจะเป็นสีเขียว โอ้โห ดู สวยไหม ส่วนตัวนะ ผมชอบแบบนี้มากกว่า เพราะว่าอะไรรู้ไหม เวลาที่เราถ่ายคลิปเนี่ย มันไม่สะท้อนเงา <laughs> นี่ โห ใช้ได้เหมือนกันนะ อ่ะ วางไว้ก่อน เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ในกล่องให้ครบกันก่อนนะครับ อะแดปเตอร์ สี่สิบห้า วัตต์ ตัวนี้จ่ายไฟ max อยู่ที่ สิบเอ็ด โวลต์ สี่จุดหนึ่ง แอมป์ แล้วก็สายชาร์จ อ่า ก็จะเป็นแบบ Type C กับ Type A นะครับ ความยาวของสายก็ประมาณ หนึ่ง เมตร อ่ะ อุปกรณ์ในกล่องมีอยู่เท่านี้ วางไว้ นี่ มาลองใส่เคสดู อันนี้เคสที่มากับในกล่องนะครับ อืม ความสวยได้นะครับ แต่ดูไม่ค่อยแน่นสักเท่าไหร่นะ โอเค อ่า อันนี้ก็คือตัวเคส เดี๋ยวมาดูที่ตัวนี้กันบ้าง จี ที Pro Gaming Kit Max Case Max Charge Cooler เปิดกล่องออกมา นี่ โอ้โห ดูเคสของเขา ถามว่าน่าซื้อแยกไหม ผมว่าน่าซื้อแยกนะครับ เพราะว่าถ้าใครที่เน้นเล่นเกมนานๆ ผมแนะนำเลยนะ ต้องมีนะครับ อ่า มาลองใส่กันดู อ่า เคสไม่ใช่ซิลิโคน ไม่ใช่ ที พี ยู ออกจะเป็นเหมือนกับว่าพลาสติกแข็งนะ นี่คือตัวเคสนะครับ อืม เห็นไหม ออก ออกแนวพลาสติกแข็งนะ โอเค เวลาที่เราใส่แล้วก็จะประมาณแบบนี้ อ่า สวยเหมือนกันนะ ก็จะมีเว้นช่องให้ จี ที Trigger ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ปุ่มปิดเปิดเครื่อง รุ่นนี้สแกนนิ้วบนหน้าจอเนาะ แล้วก็มาดูที่ด้านข้างที่ผมบอก นี่ ที่ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหม มันก็สวยนะ แต่ในส่วนของเรื่องการป้องกันนี้ก็อาจจะอีกเรื่องหนึ่ง สำหรับเรื่องไฟเดี๋ยวมาดูกันตอนเปิดเครื่องอีกทีนะ ว่าไฟที่ได้จะเป็นหลายๆสีเหมือนรุ่นแรม สิบสอง กิกหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูกัน แล้วก็มาดูที่ MagCharge Cooler Infinix MagCharge Cooler Model นะครับ เอ็กซ์ จี ศูนย์ สาม Pro Input เก้าโวลต์ สาม แอมป์ ยี่สิบเจ็ด วัตต์ สิบเอ็ด โวลต์ สาม แอมป์ สามสิบสาม วัตต์ เฮ้ย ไม่ธรรมดานะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ สามารถจ่ายไฟได้อยู่ที่ ห้า วัตต์ เจ็ดจุดห้า วัตต์ แล้วก็ สิบห้า วัตต์ จ่ายไฟแบบว่าเป็นชาร์จไร้สายนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวพัดลม อ่ะ นี่ผมติดให้ดูก่อนเลย อืม แน่นนะ แน่นในระดับหนึ่งเลยนะ แน่นในระดับหนึ่งเลยนะครับ รู้สึกได้ อ่ะ นี่ แล้วก็เดี๋ยวเราต้องมาดูกันอีกทีนะว่าตอนที่เราเล่นเกมเนี่ย ตัวลมเนี่ยมันพัดที่มือไหม เดี๋ยวผมทดสอบให้ดู แล้วก็สายนะครับ จะมีสาย Type C to Type C มาให้เราหนึ่งเส้น สำหรับสายเมื่อกี้ผมไปวัดมา หนึ่งเมตรห้าสิบ นี่ เรียกว่ายาวพอสมควรเลยนะ เขาจะมีรายละเอียดที่ด้านหลังกล่องนะ น้ำหนัก แปดสิบ กรัม จ่ายไฟบอกไปแล้วเนาะ รอบพัดลมนะครับ สี่พันห้าร้อย อาร์ พี เอ็ม เฮ้ย สเปคใช้ได้เหมือนกันนะ แล้วก็ความดังนะครับ สามสิบถึงสามสิบสาม เดซิเบล โอเค เฮ้ย สเปคใช้ได้ มา เปิดเครื่องมานะครับ Infinix โอ้โห เป็นไง ยังสวย นี่ มี เอ ไอ ด้วยทุกคน มา เช็คกันเลย อ่า ประเทศไทย ใส่ซิมการ์ดข้าม Wi-Fi ตัวนี้จะรองรับ Wi-Fi หก นี่ เห็นไหม Wi-Fi หก นะครับ แล้วก็รองรับ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และ ห้า กิกะเฮิรตซ์ ยู ไอ ตอนเริ่มต้นเนี่ย โอเค สวยใช้ได้นะ การนำทาง นี่ เอ็กซ์ โอ เอส for จี ที โอ้โห สวยไหม อันนี้ยังไม่ต่อเน็ตนะ เดี๋ยวต่อเน็ตก่อน เปิดเครื่องมาเขาจะมีให้อัปเดตเวอร์ชันนะ อ่ะ กดอัปเดตไปก่อน ก็จะมีอัปเดตในส่วนของกล้องนะครับ แล้วก็มีอัปเดตในส่วนของระบบตัวฟังก์ชันต่างๆนานา อ่ะ รอแป๊บหนึ่ง หลังจากที่อัปเดตเสร็จแล้วก็จะเป็น เอ็กซ์ โอ เอส เวอร์ชัน สิบห้าจุดศูนย์จุดสาม อ่า โมเดลนะครับ Infinix X หกแปดเจ็ดสาม ซี พี ยู Dimensity แปดสามห้าศูนย์ Ultimate RAM แปดบวกแปด นะครับ นี่ ปิดได้ แล้วก็เปิดได้ อันนี้เดี๋ยวผมเปิดไว้ก่อนนะ แล้วก็ในส่วนของกล้องหลังนะครับ ตัวบน หนึ่งร้อยแปด ล้าน ตัวล่าง แปด ล้าน ในส่วนของกล้องหน้าเนี่ย สิบสาม ล้าน นี่นะ แบต ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ ชาร์จเร็ว สี่สิบห้า วัตต์ หน้าจอนะครับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่ คูณ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เวอร์ชันของ Android สิบห้า ตอนกดนี่คือสั่นนะ เครื่องสั่นด้วยนะครับ อ่ะ เช็คให้ดูคร่าวๆ โอเค แล้วก็มาดูในส่วนของคลื่นแสงเชิงกล เปิดเลย ดูไฟนะครับ มีเฉพาะสีขาวนะทุกคน ลูกเล่นโหมดต่างๆ จะเหมือนของรุ่นแรม สิบสอง กิก แต่เห็นไหม ไฟมีเฉพาะสีขาว อ่า แกะเคสแล้วนะครับ มาดูใหม่ เป็นยังไงบ้าง ได้ไหม โอเคไหม รู้สึกเป็นยังไงบ้าง ทำไมเขาไม่ทำมาหลายๆสีเหมือนกันเลยนะ อืม ผมว่านะ ต่างกัน สามพัน นี่ก็คือต่างกันหลายจุดเหมือนกันนะ ตอนนี้ผมดาวน์โหลด AnTuTu เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบกัน ทดสอบแบบว่ายังไม่มีแอปอะไรเลยนะ นี่ ไม่มีอะไรเลยนะ กด test สำหรับคะแนนที่ทดสอบได้เนี่ย จะอยู่ใน rate ล้านสอง ซี พี ยู ก็ หนึ่งแสนเจ็ด นะครับ Dimensity แปดสามห้าศูนย์ Ultimate จี พี ยู ห้าแสน Mali จี หกหนึ่งห้า เอ็ม ซี หก เมม สองแสนเก้า อ่า RAM แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ แล้วก็ ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ ยู เอ็กซ์ สองแสนห้า Android สิบห้า มาดูที่อุณหภูมินะ สามสิบแปดจุดเจ็ด ขึ้นมา สี่สิบแปดจุดหนึ่ง แล้วก็ลงมาอยู่ที่ สี่สิบห้ ห้าจุดสี่ อันนี้ก็คือ test แบบตัวเครื่องเปล่าๆเลยนะ ไม่ได้มีเคส ไม่ได้มี cooling fan นะ เดี๋ยวคราวนี้มาทดสอบ MagCharge Cooler กันบ้าง นี่ มาลองใช้งานกันดูเลยนะ ก็เดี๋ยวผมจะใช้แบบว่าใส่เคสก็แล้วกัน เพราะว่าถ้าไม่ใส่เคสเนี่ย มันจะไม่แน่นนะครับ ในส่วนของชาร์จไร้สายเขาก็ชาร์จไร้สายได้นะ ระวังแบบนี้แล้วก็ชาร์จแบบนี้ใช่ไหม <laughs> ไม่ได้สิร้อนตายเลย อ่ะ เดี๋ยวใส่เคสก่อน นี่ใส่เคสแล้วนะครับ แล้วก็ติด อ่ะ มา เดี๋ยวทดสอบให้ นี่นะ ใส่เคสแล้วนะ แล้วก็ในส่วนของสายนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้สายของเขาเลยนะ นี่ สายของเขาเนี่ยยาว หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ สายของเกมเมอร์ที่แท้ทรู ความยาวต้อง หนึ่งจุดห้า เมตร แล้วผมจะใช้อะแดปเตอร์ของ เอ้า อะไรเนี่ย <laughs> โถ แถมสายมาก็ใช้ไม่ได้ แถมมาเผื่อ อ่ะ นี่ ใช้สายของมือถือก็ได้ อ่ะ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมเสียบที่ตัวมือถือก่อนนะ ตอนนี้นะครับก็ขึ้น Super Charge Max สี่สิบห้า วัตต์ เขาจะมีชาร์จในอุณหภูมิต่ำ ชาร์จอัจฉริยะ แล้วก็ชาร์จเร็ว นี่นะ ชาร์จเร็วก็จะเป็นสีม่วง อ่ะ เราก็มาลองเสียบดู อ่ะ เสียบแล้ว อืม นี่ เสียบ แล้วก็มาดู อ๋อ ขึ้น Wireless Charge นะครับ ตัวนี้จ่ายไฟ max อยู่ที่ สิบห้า วัตต์ นี่นะ Max Charge Cooler เขามีชื่อรุ่นบอกด้วยนะว่าตอนนี้ใช้ Max Charge Cooler นะครับ เพราะว่าถ้าใช้ Wireless Charge ธรรมดาเนี่ย ก็จะขึ้นแค่ Wireless Charge อ่ะ มาดูไฟ อ่ะ เดี๋ยวผมลองจับดูก่อนนะ เฮ้ย ไม่ร้อนนะ หืม ผมว่าได้อยู่นะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ย ผมดูรูปเนี่ย ผมว่าตรงเนี้ยต้องร้อนแน่ๆ กลายเป็นว่ามันไม่ใช่ลมร้อนนะทุกคน ลมไม่ร้อน มันไม่ได้แบบว่าลมร้อนจีอย่างที่เคยเจอกับ cooling fan ตัวอื่น ตัวนี้ไม่มี ไม่ใช่ อ่า ลมร้อน เฉียงขึ้น อืม จับเล่นได้นะครับ อืม แบบนี้ก็จับเล่นนานๆได้สิ แล้วก็ถ้ากลับด้านล่ะ ถ้าผมเอาด้านนี้ขึ้นมาก็ไม่ค่อยร้อนนะ เหมือนไม่ค่อยโดนลมร้อนเลยทุกคน เฮ้ย ออกแบบมาดีเหมือนกันนะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูตัว ดูความเย็น เย็น แต่ไม่เจี๊ยบ เย็นธรรมดาครับ ไม่เจี๊ยบนะ อ่ะ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น สิบตาเห็นไม่เท่าลงมือทำ ก็คือเวลาที่เราใช้งานไปเนี่ย ตัวเครื่องก็จะชาร์จตลอดเลยนะ แล้วคราวนี้มาทดสอบคะแนนอันตุตู้อีกรอบหนึ่ง ดูซิว่าจะช่วยได้ไหม ตอนนี้ล้านสองนะ หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่น อ่ะ test again ตอนนี้ก็ test เสร็จแล้วนะครับ คะแนนขึ้นมาล้านสามกว่า แล้วก็มาดูที่อุณหภูมินะ สามสิบห้าจุดแปด ขึ้นมา สี่สิบสองจุดเก้า แล้วก็ลงมา สามสิบแปดจุดเจ็ด องศา ก็ถือว่าทำอุณหภูมิได้ดีเหมือนกันนะ แล้วก็มาดูในส่วนของการชาร์จนะครับ เรียกได้ว่าเวลาที่เราใช้งานเขาชาร์จตลอดเลยนะ อ่ะ อืม แทบจะไม่มีไอเลยนะทุกคน ก็คือเย็นใช้ได้แต่ไม่ได้เย็นเจี๊ยบนะครับ อ๋อ แล้วที่ผมสงสัยอย่างหนึ่งนะ คือ อ่ะ ให้ดูตรงนี้ ตรงนี้นะครับ เขาจะมีปุ่ม ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าปุ่มอะไรนะ เนี่ย กดหนึ่งครั้งไม่เกิดอะไร กดสองครั้ง กดสามครั้งก็ไม่เกิดอะไรนะ เอาเป็นว่าถ้าใครรู้ว่าปุ่มนี้เป็นปุ่มอะไรนะครับ บอกผมด้วย ในส่วนของรีวิวก็ประมาณนี้ อันนี้เป็นรีวิวแกะกล่องคร่าวๆนะ ก็เอาให้แบบว่าคลายสงสัยนะครับ ในส่วนของเรื่องไฟ ไฟก็จะมีเฉพาะสีขาว ในส่วนของ MagCharge Cooler ก็สามารถใช้งานกับรุ่นนี้ได้ แล้วก็ในส่วนของรีวิวการใช้งานของรุ่นแรม แปด กิกเนี่ย ขอเป็นคลิปถัดไปก็แล้วกันนะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้โหลดแอปเลยทุกคน <laughs> ดูดิ ตีหนึ่งกว่าแล้วว่า <laughs> เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะ ถ้าใครสนใจนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์นี่ ตอนนี้จะเป็นโปรโมชั่นช่วงเปิดตัว เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สำหรับราคาของ จี ที Pro Gaming Kit ก็ตอนนี้นะที่ผมสั่งมาก็ หกร้อย กว่าบาทนะครับ ก็แล้วแต่ช่วงนะ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะโพสต์ลิงก์ปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์แรกให้สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ และที่สำคัญนะ อย่าลืมเก็บโค้ดส่วนลดไปด้วยนะครับ ต้องใช้โค้ดส่วนลดด้วยนะ ถึงจะได้ราคานี้ แล้วก็ราคานี้ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้เท่านั้น